สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกันต์ดนย์ ธีระรัฐพงษ์ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนทุ่งมหาเมฆ วันนี้ผมมาอ่านบทกวี ดอกกุหลาบกับดอกบานไม่รู้โรย สวนแห่งหนึ่งมีดอกไม้หลายชนิด แปลงปลูกติดเต็มทั่วพื้นที่สวน ดอกกุหลาบสวยสะพรั่งหอมอบอวล ดอกบานไม่รู้โรยล้วนสดสีงาม กุหลาบจ๋าเจ้าช่างงดงามนัก บานไม่รู้โรยร้องทักเกินหักห้าม คนทั้งหลายหลงรักเจ้าเฝ้าติดตาม กุหลาบตอบคำถามอย่างจริงใจ ดอกกุหลาบสวยไม่นานก็เหี่ยวเฉา ต่างจากเจ้าดอกทนทานสีสดใส แม้ไกลต้นสีสดสวยแลวิไล ดังคุณค่าแตกต่างไปแต่ละคน สุปานี พัดทอง สนุกสนานนิทานอีสปคำกลอน ขอบคุณครับ